สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 573 ครับ วันนี้ก็ได้พระมา1ชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถาม โทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่ FC นะมาดูพระรายการแรกกันดีกว่านะครับผม พระรายการแรกวันนี้ผมจะนำเสนอนี่ครับ มีใครชอบเล่นแบงค์ไหมครับแบงค์อันนี้แบงค์ครับ สวยกิ๊บเลย นี่ฮะ สวยจริง ๆ อันนี้แบงค์ร้อยนะแบงค์ร้อยนะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆเลย ดูใบหน้าของนี่ฮะ ในหลวงรัชกาลที่ 9ครับแบงค์ร้อยนะครับ อันนี้แบงค์ร้อยสวยจริงนะครับนี่ฮะ แล้วข้างหลังนี่ครับเป็นวัดพระแก้วนะครับ เนี่ยหายากนะ อย่างเงี้ยดูนะครับ เห็นไหมนี่ฮะลายน้ำดูนะครับ เป็นแบงค์ร้อยหายาก เจ้าของพระหรือเจ้าของเนี่ยเจ้าของแบงค์นะครับเขามีไม่เยอะครับเขาแบ่งปันให้ผมมาแบ่งปันพี่พี่ FC อีกทีนะครับนี่ฮะสวยกิ๊บเลยไม่มีรอยพับนะแบงค์อย่างเงี้ยนี่ฮะหายากแบงค์ร้อยนะครับ สร้างราวๆปี 2512 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะนี่ครับนี่ฮะแบงค์นี้นะครับหายากนี่ฮะสวยเดิมๆเลยแบงค์ร้อยนะครับ อันนี้เอา600 บาทนะครับ อันนี้600นะนี่ครับบวก100นะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับผมสวยเดิมๆเลย สวยนะนี่ฮะหายากไม่ค่อยเจอนะครับ แบงค์ร้อยนี่ครับรัชกาลที่ 9 หลังเป็นวัดพระแก้วสวยเดิมๆเอา600 บาทนะครับรายการที่ 1ชอบเล่นแบงค์สะสมแบงค์นะครับ ไม่เจออีกแล้วนะครับ สวยๆอย่างเงี้ยหายากต่อไปรายการที่ 2 อันนี้ยิ่งหายากครับนี่ฮะแบงค์ร้อยนะฮะอันนี้ปี 2111 ครับ อันนี้เป็นของนี่ครับนี่ฮะดูลายเซ็นนะครับ นี่ครับไม่ใช่ปวดนะครับ นี่ฮะเป็นลายเซ็นพิสุทธิ์เขาเรียกอะไรอ่ะนี่ฮะเห็นไหมเป็นลายเซ็นที่หายากครับแล้วดูนะเลขดูตัวเลขครับ นี่ครับเห็นไหม249513นี่ครับ เป็นแบงค์ร้อยนะครับ เป็นแบงค์ที่สวยมากๆแล้วหายากมากๆครับ นี่ฮะเราดูด้านหลังเป็นเรือสุวรรณหงส์ครับ ซึ่งคนนี่ฮะนิยมสะสมและหายากจริงเรือสุวรรณหงส์อันนี้มีลายน้ำด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหมลายน้ำอันนี้แท้ดูง่ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมนี่คือลายน้ำเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยลายน้ำนี่ครับเห็นไหมครับ สวยเดิมๆแล้วหายากมากดูนะครับผมจะให้ดูชัดๆเลยนะฮะนี่ครับ เป็นแบงค์ร้อยครับ หลังสุวรรณหงส์คาดว่าน่าจะสร้างปี 2511 นะครับนี่ฮะแล้วเป็นลายเซ็นที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอนะฮะหายากครับนี่ฮะนี่ครับหายากนะนี่ครับ แต่ถ้าไม่มีลายเซ็นนะครับถ้าไม่มีลายเซ็นแล้วเลขตองนะโอ้โหผมมองตรงว่าราคาแบบไปปี๊ดเลยนะฮะอันนี้แบ่งปันครับเอา 1,200 นะครับเอา 1,200 บาทนะครับแบงค์นะฮะใครๆ ที่ชอบสะสมแบงค์แบบสวยๆนี่ฮะหายากยากนะครับ เนี่ยเอา 1,200 บาทบวก200นะครับรายการที่2ต่อไปรายการที่3รายการที่3เป็น เอาเหรียญครับ นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดด่านนะครับเป็นเหรียญที่สวย แชมป์เลยนะฮะนี่ฮะเหรียญนี้วิ่งเลยประหลอดอันนี้เหรียญ ดูง่ายสบายตาครับหลวงพ่อเอียวัดด่านนะครับอันนี้หลวงพ่อเอียนะ เป็นพระที่แบบสวยจริงๆนะครับนี่ครับ สวยแชมป์เลย องค์จริงนี่ผมมองตรงว่าสวยจิ๊บเลยฮะนี่ครับปี 2516 นะครับนี่ฮะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับหรืออำเภอประจันครามนะครับนี่ฮะ ที่ปาจีนนะครับแล้วเหรียญนี้สวยกิ๊บเลย เหรียญสวยอย่างนี้หูปิ้นก็การันตีแท้ให้นะครับเหรียญ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 16 นะครับ 16 ก็ยังทันหลวงพ่ออยู่นะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆเลยนี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผูกพันทัศสีมาวัดหนองกระจับ นี่ฮะให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ สวยนะครับภาพแบบนี้ นี่ฮะ เราดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะสวยเดิมๆเลยแล้วผิวลมดำประหลอดประหลอดเลยนะครับนี่ฮะ เอาอันนี้เอา 550ครับหลวงพ่อเอียเอา550นะ รายการที่3ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4นี่เป็น นี่ครับอันนี้เจ้าพ่อขุนเนนครับ วัดเขาสมอแคงครับจังหวัดพิโลกนะเป็นรูปหล่อรุ่นแรกครับนี่คือ เจ้าพ่อขุนเนนนะครับนี่ฮะวัดเขาสมอแคงนี่คือรุ่นแรกเขา นี่ครับ รุ่นแรกสวยเดิมๆเลยนะครับน้ำทองกระจายอะไรอย่างเงี้ยหายากครับไม่ค่อยเจอนะ ลองหาข้อมูลก่อนนะครับเจ้าพ่อขุนเนนเขาสมอแคงจังหวัดพิษณุโลกครับอยู่อำเภอวังทองนี่ครับเนี่ยฮะ ใครที่อยู่โซนนั้นนะครับพระสวยเดิมๆเลยอันนี้เอา800 บาทพระค่อนข้างที่จะเล่นหากันนะครับนี่ฮะร่องรอยการตะไบร่องรอยการยุบ นี่ครับ800ครับรายการที่4ครับคือพระชุดเนี้ยจะออกตัวมาแรงหน่อยครับเอาเป็นว่าพี่ๆ FC ลองพิจารณาดูก่อนนะครับต่อไปรายการที่5ครับที่5อันนี้เป็นพระสมเด็จนะ นี่ฮะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วพระสวยจริงๆดูนะครับเห็นไหมเสียนเนื้อหาดูพระเกศนะครับแล้วดูนะฮะนี่ฮะ พระเนื้อแบบ แม่เนื้อเขาเป็นธรรมชาติจริง นี่ครับแล้วดูด้านหลัง เนี่ย โอ้โหเนื้อปึกปักเลยนะครับนี่ครับ คือพระสมเด็จแบบนี้ฮะเนี่ย สวยจริงๆนี่ครับสวยนะครับดูนะฮะเห็นไหมให้ดูโอ้โห นี่ฮะเห็นไหม คลาสสิกมากๆช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมนี่ฮะเอาอันนี้เอา450สวยขนาดนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะเห็นไหม ดูหน้าอกดูการวางแขนไม่สวยแบบ คือลงตัว นี่ฮะเห็นไหม450รายการที่5ต่อไปรายการที่6อันนี้เป็นพระชัยฮะพระชัยไม่รู้ที่หล่อโบราณตาปนๆเนี่ยดูโอ้โหแล้วดูเนื้อเนื้อดูการตัดช่อชนวนเห็นไหม ตะไบนะฮะเก่าๆคลาสสิก โอ้โหแล้วดูนะครับนี่ อันนี้ไม่ทราบที่เอา400ครับ400 บาทนะครับนี่ฮะพระชัย คลาสสิกดีนะน่ารักดี รายการที่6ต่อไปรายการที่7อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับนี่เป็นหล่อโบราณท่านดูนะฮะ คลาสสิกนะดูโอ้โหนี่ใบหน้า ดูนะครับนี่ฮะผิวเนื้อดูก้นนะครับเนี่ยร่องรอยการแต่งและขัด แล้วดูพระนี่ฮะชัดเจนนะครับนี่ครับมีตะเข็บด้วย หล่อโบราณท่านนะพ่อเอมมา400ครับนี่ฮะพ่อเอมคลองโป่ง พ่อเอมวัดคลองโป่งนะครับ400 บาทสวยเดิมๆคลาสสิกรายการที่7ต่อไปรายการที่8อันนี้เป็นน้ำเต้านะฮะน้ำเต้าดูดซับนี่ฮะผมจะให้ดู ข้างในมีรูปภาพด้วยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับแหมส่องไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเป็นรูป หลวงพ่อนะครับดูนะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ครับเป็นรูปหลวงพ่อสดนะครับเป็นน้ำเต้าเนี่ยโทนขาวครับน่าจะเป็นรุ่น2ครับ น้ำเต้า400นะครับน้ำเต้าดูดซับหลวงพ่อสด เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แม่ น่าจะเป็นก็เรียกว่า นี่ฮะ มันจะดูยากหน่อยครับเพราะว่า นี่นะครับนี่ฮะเห็นไหมเป็นรูป หลวงพ่อสด นี่ฮะนั่งอยู่โต๊ะหมู่ครับนี่ฮะเป็นโทนงาครับสวยเดิมๆเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ คลาสสิกนะอันนี้เอา350ครับน้ำเต้าเอา350ต่อไปรายการที่9อันนี้เป็นเนื้อว่านจำปาสักเก่านะครับนี่ฮะเห็นไหมว่านจำปาสักเก่าเก่าเป็นปกโพแล้วคลาสสิกจริงๆนะฮะแล้วดูด้านหลังนะฮะแห้งแก๊กเลยดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะเป็นเนื้อว่านจำปาสักเนื้อเก่าเนื้อคลาสสิกนี่ฮะ โอ้ยคลาสสิกมากๆนี่ครับอันนี้ไม่ทราบที่นะดูนะครับความเก่าเขาเห็นไหม มีคราบความเก่าคราบคิว เป็นสมเด็จปกโพนะเอา400ครับนี่ฮะเอา400เลี่ยมเก่าๆนี่ฮะหาที่เอานะครับผมเพราะว่าได้มาไม่ทราบที่ครับต่อไปรายการที่10ครับอันนี้หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินเอา300แล้วกันครับนี่ฮะ นี่ครับลองเทียบพิมพ์เอานะครับผมเพราะว่านี่ครับได้มาแบบนี้ครับเอา300ครับหลวงพ่อเงินรายการที่10เนี่ยฮะ รายการที่10 300 บาทต่อไปรายการที่11สมเด็จพิมพ์ใหญ่อันนี้สวยมากเลยพระองค์นี้เนื้อแห้งๆเก่าๆคลาสสิกดูเม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยจริงๆนะฮะ นี่ครับผม แล้วดูนะครับเห็นไหม นี่เอา400ครับรายการที่11ต่อไปรายการที่12นี่เป็นพระสมเด็จครับอันนี้เอา350นะครับรายการที่12ครับ นี่ฮะรายการที่12 350นี่ฮะสวยเดิมๆคลาสสิกครับ350ต่อไปรายการที่13อันนี้เอา350กันแล้วกันครับนี่ฮะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ๆดูนะครับแล้วดูนะฮะ โอ้โหแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหม นี่ฮะคลาสสิกมากนี่ครับ ดูนะครับนี่ฮะ350รายการที่13ต่อไปรายการที่14อันนี้เอา350เหมือนกันครับ ดูนะครับซอกแขนลึกๆเนื้อแบบโอ้โหดูนะฮะ สุดยอดคลาสสิกดูความเก่า ความคมของฐาน ดูนะครับแล้วพลิกปั๊บ ด้านหลังธรรมชาติแห้งแก๊กเลย350รายการที่ นี่ครับ14นะฮะ ต่อไปรายการที่15เอานี้ดีกว่าครับ15เหรียญหลวงปู่ดูนะฮะนี่ฮะหรือหลวงปู่ใหญ่ครับเอา400ครับผมหลวงปู่ดูหรือหลวงปู่ใหญ่เอา400นะฮะผ้าสวยเดิมๆกระไหลทองเต็มๆนะฮะ นี่ครับผม หลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยานะครับปี2524นะครับทันหลวงปู่ปลุกเสกครับ400 บาทรายการที่15ต่อไปรายการที่16เป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะเป็นพระที่มีเม็ดดูนะฮะนี่ครับเม็ดสวยจริงอันนี้เอา450ครับแล้วสวยจริงนะฮะดูเม็ด ดูความเก่าดูความคลาสสิกนะฮะเห็นไหมแล้วดูครับพระเนี่ยดูร่องรอยการตัดเห็นไหมแล้วดูครับนี่ฮะคราบความเก่าเป็นกระดานกระดานธรรมชาติองค์นี้สวยนะดูนะครับนี่ฮะสวยจริงคลาสสิกมากครับนี่ฮะ ดูนะครับ450รายการที่16ต่อไปรายการที่17นะครับ 17อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มแล้วดูแขนดูเม็ดนี่ครับ ตรงนี้มีร่องรอยการหลุดกระทอกไปนะฮะเอา400แล้วกันครับพระองค์นี้นะฮะแล้วสวยจริงๆดูนะครับ มวลสาร เดี๋ยวดูนะฮะนี่ฮะเห็นไหม โอ้มวลสารนะคลาสสิกจริงๆนะครับนี่ครับเห็นไหมนี่ครับ สวยนะครับรายการที่17ครับ400 บาท นี่ครับ ต่อไปรายการที่18 18เป็น พระสมเด็จครับ18เป็นพระสมเด็จนี่ฮะ สมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีความสวยเราดูการวางมือเราดูเนื้อแห้งแก๊กเลย ความเก่าคลาสสิกนะครับ นี่ฮะเราดูด้านหลังร่องรอยการปิ แยะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะรายการที่18ดูนะครับโอ้โห โอ้ยอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะเอา450 บาทครับรายการที่18 450ต่อไปรายการที่19 19โอ้โหดูถุงใส่มานะครับเก่ากึกเลย19นี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันครับ นี่ฮะเอา นี่ครับให้พี่ๆได้พิจารณาความเก่าดูความชอบนะครับนี่เม็ดมวลสารเม็ดความเก่าตรงนี้ร่องรอยการหลุดออกไปธรรมชาติเขาเห็นไหมครับดู นี่ฮะ โอ้โหเราดูด้านหลัง แห้งแก๊กเลยดูนะฮะโอ้โหผ่า เนี่ย นี่ครับ สวยนะครับภาพแบบนี้ นี่ฮะตรงนี้หลุดเก่าเลย นี่ครับสภาพแบบแม่เอา450ครับรายการที่19นะครับต่อไปรายการที่20 20เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยครับ นี่ฮะวัดมะนาวพระองค์นี้นะฮะดูความสวยดูมิติดูธรรมชาตินะครับร่องรอยการแต่งตะไบนะฮะ นี่ครับนี่คือการแต่งตะไบ แล้วดูนะครับเห็นไหมครับแต่งตะไบแล้วดูนี่ฮะเห็นไหม มีความเก่าหล่อโบราณคราบเนอะๆรอยย่นนะฮะธรรมชาติเขานี่ครับ นี่คืองบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยเอาอันนี้เอา450ครับงบน้ำอ้อย450ต่อไปรายการที่ นี่ฮะที่21 21นี้เป็นวัดเกตนะครับดูนะฮะวัดเกต6ชั้นสภาพใช้นะครับ นี่นะครับแล้วดูอยู่ในกรอบเงินนะครับนี่ฮะกรอบเงินลงยาด้วยแล้วดูนะครับเม็ดมวลสารเขา นี่ครับโอ้โหกรอบเงินลงยาด้วยนะครับวัดเกต6ชั้นอกตันนะครับดูความธรรมชาตินะครับนี่ฮะแล้วสวยมากดูนะครับสภาพใช้มานะครับฐานนี้ยังคมอยู่นะฮะพระมีร่องรอยการฝนข้างด้วย อันนี้เอา900 บาทครับ900นะครับนี่ฮะ900วัดเกต พร้อมตลับ ต่อไปรายการที่ 22อันนี้เป็นหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะฮะจังหวัดพิจิตรรุ่นแรกครับนี่ครับเป็นพระหล่อโบราณสภาพยังสวยอยู่นะครับนี่ฮะตามซอกยังเห็นน้ำทองอยู่เลยเนื้อเกินนะครับนี่ครับ หลวงพ่อแวววัดคลองคูนี่ฮะร่องรอยการ นี่ครับเห็นไหมช่อชนวน นี่ฮะ แล้วดู ความเก่าคลาสสิกแล้วดูนะครับหล่อโบราณ นี่ฮะหล่อโบราณพ่อแวววัดคลองคูนะครับ รุ่นแรกท่านเป็นหล่อโบราณ 1,200ครับอันนี้เอา 1,200 บาทนะครับพี่ๆท่านใดนะฮะ นี่ครับดูนะครับพระผมว่าเป็นพระหล่อโบราณดูง่ายครับนี่ฮะ 1,200 บาทรายการที่22ต่อไปรายการที่23 25สารวัตรเนื้อดินนี้หลุดจองครับผมเอาแบ่งปันพี่ๆ FC เลยนี่ฮะนี่ครับเอาแบ่งปันเลยนะครับนี่สวยเดิมๆอันนี้การันตีแท้ให้ครับสวยมากเอา900ครับเอา900 บาทรายการที่23ต่อไปรายการ24หลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะเป็นเนื้อ หัวกระสุนครับเนื้ออะไรเนื้อตะกั่วหัวกระสุนครับเก่าคลาสสิกอย่างนี้นี่ฮะ นี่ครับเอาอันนี้เอา600 บาทนี่ครับก้น แทบจะไม่เจอแล้วนะครับรอยจานคือพระสภาพใช้จริงๆ แล้วดูนะครับ ตะกั่วเก่าๆ คลาสสิกมากครับนี่เอา600 บาทนะครับหลวงพ่อเดิม รายการที่24ต่อไปรายการที่25หลวงพ่อเงินครับอันนี้ เป็นกระเช้าเงินอันนี้ล้มมวยครับเอา800 บาทครับหลวงพ่อเงินเอา800 บาทนะสวยเดิมๆลึกๆนี้ฮะนี่ครับ800รายการที่ นี่ฮะสวยเดิมๆ25ครับ800 บาท ต่อไปรายการที่26อันนี้เป็น ไม้ปิดตาไม้แกะหลวงปู่รอด นี่ฮะหลวงปู่รอดวัดนายโลงนะฮะปิดตาเก่านี่ฮะทาทองนี่ลงทองเก่าแล้วก็ลักเก่านะครับ ดูนะฮะนี่ครับปิดตาไม้แกะเก่า นี่มีอุดตะกรุดหรืออุด กระดาษสาหรืออะไรนะไม่รู้ครับเนี่ยผมว่าจะ ระเบิดดูนะครับแต่ไม้เก่าจริงนี่ครับ อันนี้ นี่ครับเอาแบ่งปันพี่ๆ FC เลยครับอันนี้เอา 1,300ครับเอา 1,300 บาทเก่าจริงนะฮะปิดตาอย่างนี้ นะครับนี่ฮะลองพิจารณาดูก่อนนะครับขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ สวยคลาสสิกนะไม้เก่าๆ 1,300 บาทรายการที่26ต่อไปรายการที่27รายการสุดท้ายเบี้ยแก้นะฮะหลวงปู่เพิ่มอันนี้สามหู ดูนะฮะเบี้ยถักโอ้โหแล้วมีประหลอดหนึบๆนะฮะนี่สามหูนะฮะนิยมด้วยนะครับ เห็นไหมครับเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นี่ครับ หายากนะไม่ค่อยเจอครับอันนี้บ้านๆเลยฮะได้มาดูนะครับเห็นไหม โอ้เบี้ยแก้นี่ต้องจัดแล้วครับนี่ฮะสวยเดิมๆเลยเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นี่ครับเอา 1,200ครับ รายการที่27นะรายการสุดท้ายสวยนะครับอย่างเงี้ยน่าใช้นะเบี้ยแก้ ก็ ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจหรือชื่นชอบภาพไหนก็โทรสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0892141595 ครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ